สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับรายการแล้วแต่ปุญนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ วันนี้นะครับเรามีงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็คืองาน Squid Game ครับมีทั้งหมดกี่ด่านนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ไป อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Squid Game กันนะครับ นี่ร้านปืนครับเราตามกันมาเลยนะครับไป อันนี้คือด่านแรก A E I O U ครับนี่ถ่ายรูปคุณกับตุ๊กตายองฮีพร้อมใส่ แฮชแท็ก
ถ่ายรูปแล้วก็ใส่แฮชแท็กใช่ไหมครับ
ครับ
งานมีวันที่เท่าไหร่ครับ18ถึง
18 ถึง
สิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับ
สิ้นเดือนนี้ครับ ใช่ครับ
ครับ ให้ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันที่นี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ครับ
ห้ามเอาออกมาวางบนโต๊ะ ห้ามเลียแบบในซีรีส์ เอามาวางบนฝาได้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำทางที่เราอยากหักได้เลย พี่ให้เวลาแค่2 นาที พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พี่พี่พร้อมเนาะ ไม่เป็นไรลูก เปิดได้เลย เปิดได้เลยมี
ต่อคิวที่ไหนครับ ต่อคิวสองคนเด็ก
เด็กสองคนทำกิจกรรมฐานแรก
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้รูปอะไรครับคุณ ได้รูปอะไรครับ
ขอดูธงหน่อยค่ะ เดี๋ยวต่อแถวเลย
ได้ครับคิวเท่าไหร่นะ
ขูดนี่ก่อน
ฝากด้วยพ่อก๋วยเตี๋ยวก่อน
จับมือจับ มือจับแล้วก็ขูดเลย กดเลย ไม่งอแง
เนี่ยแบบเนี้ย
นี่ไงดูอย่างเพื่อน สู้ๆลูก
ใจเย็นๆ2 นาทีใจเย็น
มันต้องเลีย ไม่งั้นมันไม่ได้อะ เพราะมันต้องเลียไม่งั้นมันแกะไม่ได้
ได้เหรอหักนะ
ๆจอดไปก่อนจอดไปก่อน จอดแบบเมื่อวาน
20 วิสุดท้ายนะคะ
ไม่ทันแน่เลย ไม่ได้แล้วต้องแกะแล้ว พี่ครับขอดินสอหน่อยครับ
ไม่ได้ลูก10 วิสุดท้าย
ผมต้องเอามาตีให้มันแตก
ไม่เป็นไรใจเย็นๆ
3
มันน้อยเกินอ่ะ
1หมดเวลาค่ะ
อ้าวหมดเวลา
เอาไม่เป็นไรโดน
คุณ
ไม่เอา
ตอนนี้ด้วยตอนนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเหรอ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเรานะคะ
เราแกะน้ำตาลยังไม่ได้เลยครับแต่เราแต่งชุดมาแบบนี้เราก็สามารถเล่นด่านต่อไปได้นะครับไปดูด่านต่อไปเลย
โอเค
แต่งตัวแบบเหมือนใน
เน้นย้ำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นด่านนี้กับแกะน้ำตาลนะครับ
ซีรีส์ Squid Game นะครับ
ต้องไปผ่านด่านแรกก่อนนะครับ ด้านในจะมีน้องยองวีอยู่นะครับ ไปถ่ายภาพก่อน แล้วก็แกะน้ำตาลตามเงื่อนไขได้ภายใน
ว่าเดี๋ยวเราไปด่านกระจก
2 นาที
กันนะครับ
ก็จะได้ลาย reward อีกหนึ่งดวงนะครับ แล้วผ่านเข้ามาสู่รอบสุดท้าย นั่นคือนะฮะ ผ่านสามด่านมี gift voucher มูลค่า200 บาทของเซ็นทรัลมอบให้นะครับ งานนี้เซ็นทรัล
อันนี้เป็นด่านอะไรครับน้องปุณ
กระจกครับ
คุณครับ
กระจกครับ
อันนี้เป็นด่านอะไรครับ
กระจกครับ
เราต้องทำไงครับ
เราต้องก้าวนะครับ ก้าวเพื่อให้ไปถึงตรงนั้นได้ครับ
เดี๋ยวลองดูเนาะ
ด่านนี้มาลุ้นกันต่อดีกว่าว่า
เรามาลุ้นกันไหนปุณ อ่ะพร้อมยัง ยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยังอ้าวไหนลองดูว่าจะผ่านไหม
เอาละครับค่อยๆขูดกันไปนะฮะมีเวลา 2 นาที
ผ่านแล้ว เพื่อนๆครับผ่านแล้วครับ
ครับโอ้โหเกือบไปนะครับเอาชีวิตรอดจากด่าน3ได้แล้วเย้
วันนี้นะครับเรามาเล่น Squid Game ที่ห้างลาดพร้าวนะครับถ้าแต่งตัว เหมือนซีรีส์ครับก็จะได้คูปองไปเลยครับส่วนลด100 บาทนะครับ
แต่ถ้าไม่ได้แต่งตัวมาก็คือต้องไงครับ
และ ต้องเล่นให้ผ่านครับแล้วก็ถึงจะได้ครับ
อ๋อโอเค
ครับ ก็วันนี้นะครับเป็น EP พิเศษหนึ่งอันนะครับ แล้ววันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ